คุณยายตักลิงงอนข้างนอกนะคะ มาเก็บเห็ดป้าดบักแบ บักแบพี่น้อง พุ่นน่ะ ฮ้องใส่กันอยู่พุ่นน่ะ ยินเสียงบ่ อ๋อ พุ่นน่ะ บักแบพี่น้อง ออนซอนเนาะ ออนซอน ออนซอน บักแบ จะเก็บเข้าปากนะคะ ไม่ใช่นะ มาเอา เก็บเข้าปากเลย หวาน เข้าป่าฮ้องเอิ้นกันอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเลย มา คุณยายก็ได้ สิเดี๋ยวพี่น้อง เข้าป่าม่วนกุบ พุ่น เอิ้นเพื่อนด้วย เห็ดบ่มี อร่อยค่ะ ม่วนกุบพี่น้องเข้าป่า บักแบหลายหลายทาง เนาะ ป๊าด พุ่นน่ะ นั่น ป๊าด ตักเอาข้างทางนะคะ
พุ่นน่ะ ตักให้ นี่ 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 มีแต่หน่วยใหญ่ๆ งามๆ เท่าไหร่ แดงจึ้งๆ อยู่ พุ่นน่ะ
เอาไปให้มันได้ 20 โล
เออ ให้ได้ 20 โลกันมื้อนี้ ได้แน่นอน คันมันหลายจังซี่ 20 โล
ตักเล็มเอาข้างทาง
เบิ่งไงยะนะเนี่ย
พุ่นน่ะ
ไปนี่เข้าป่านี่บาตีน นี่ สุดพุ่น
อ๋อ
แม่ก็สิตักถ่ายอยู่ดอกนี่ กูเมื่อย กูบ่จะเก็บเห็ด
โอ้ย เบิ่งเห็ดเขาได้ ยายน้อยแม่นได้เต็มพูนหรอบ่
บ่ให้บ่ว่าเดี๋ยวมึงกันนะ
น่ะ เห็นบ่น่ะ
เฮ้ย แล้วเขาฮู้จักป่า
นั่นแหละ
เขาฮู้จักป่า เขาฮู้จักหม่องมันเกิดนี่ เจ้าเข้าไปนี่น้ำพ้นหล่นนี่ เนี่ย เดี๋ยวเขาสิตักเต็มพูน เขาก็สิออกไป
ไปไว้รถก่อน มานั่งพักกินกาแฟก่อน นั่งพักกินกาแฟพี่น้อง
อ้าว เขาสิตักบักลิงงอน